สองวัน ผมได้มาวันนั้นวันห้าร้อยนะครับ
ดูดูใช่เหรอเบอร์แฟครับ นี่เอาเบอร์ไปดูนะครับ
แต่ว่าถ้าว่าถ้าว่าสีกับถ้าว่าสีรอบบ้านนี่เราเราพูดโอรสเลย พูดแบบโอ
ชิวๆเลย
พูดแบบโอรสเลยว่า
ได้ได้ได้
แต่เรื่องนู้นเรื่องนู้นไม่ไม่ต้องพูดเลยนะเรื่องไอ้เรื่องไอ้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 ร่างรถกระสีไม่ต้องพูดกับเราแล้ว นะคือมูเลยพูดพูดแบบมูมูอ่ะนะลงมาจานเลยดิ กระสีรถนะ
ไปเยอะใช่ไหม อ่าเนี่ยตอนนี้ตอน
เราขายเราขายให้จริงแล้วกันจำไม่ได้
ไม่คนเราวัน คนเราวันคือว่าถ้าใจรัก
ก็เสีย
ไอ้จี
กันมันทำได้พี่อะ
จีเราขายเราขายจริงแล้วจำไม่ได้
อ๋อละ
ทวิตนั่น
เรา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 
ด้านหน้าที่เหลืองนั่น
เราเรา
จำได้ไหม
กัดเลยวะซื้อป่ะ
ไม่อัลโหลไอ้ทวิตนั่นด้านหน้าที่เหลืองนะ
ยังไง หน้าตาแบบมังกรนี่
อันไหนแล้วว่าจำไม่ได้แล้ว
ใบใหญ่สุดเลยอ่ะปั้นปั้นรอยปั้นรอยได้
นานแล้วหลายปีแล้ว ตั้งแต่กูไปจีนเลย
รับอะ ไป แต่แต่กองกองกองก้อนก้อนลึกตอนนี้กองกองมดยังไม่มีแบบกระค้างนอกจากเอาไปอุดเองกับแบบส่งส่งเกียร์ถึงด้านนาเลย
เย้เราบินไม่จริงจาบิน จาบินไม่จริงจาบิน
อืม
จาบินไม่จาบิน
ถ้าว่าใบใหญ่สุดนี่ปั้นรอยปั้นรอยได้ที่สุดก็รองไปไปรองลงมาไปรองลงมากันนี้ว่าเด็กหนึ่งปีกับสองปี อ๋อเงินปีเมนเนาะปีเมนน้องผู้หญิงเดียว เออ แฟนอยู่ที่บ้านเลยตอนนี้ เดี๋ยวเลยไหมล่ะ